สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Non diy ครับ วันนี้ก็ได้ไฟฉายคาดหัวแรงสูงนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นของอ่าฉลามยิ้มนะครับ อันนี้นะครับฉลามยิ้มตัวนี้ นี่เดี๋ยว ของนี้เอ่ออันนี้สั่งมาจากประเทศจีนครับ ไม่รู้ว่า แบบไหนนะครับ <laughs> ถ้าใครมีข้อมูลนะครับอของแบรนด์ตัวนี้จากประเทศจีนนะครับ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาในราคา ประมาณ มันลดราคานะ ประมาณพันสี่ครับกับพันห้าครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลอด พี หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ นี่ครับ ไส้ตะเกียง นี่ จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับสี่ สี่แถวคูณสี่นะครับ นี่ตัวนี้ ใน นี่เพจหน้าร้านเขาเขียนบอกว่าประมาณหนึ่งหมื่นลูเมนครับ ค่าความสว่างครับตัวนี้ ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ามันสว่างจริงเตเอามารีวิวเพื่อนดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดต่อมานะครับ ในกล่องก็จะมี ไฟฉาย แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบไทซีนะครับ จะทันสมัยขึ้นมา แล้วก็จะมี นี่นะครับ ฉลามยิ้มอ่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แล้วก็เป็นน่าจะเป็นใบรับประกันแหละตัวนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ หมดแล้ว แล้วก็จะมี ถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับ สามจุด นี่ครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามจุดเจ็ดโวลต์สองพันแปดร้อยมิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ ให้มาด้วยสามก้อนนะครับ มาดูต่อมานะครับ ก็ไฟฉายครับ ก็ นี่ตัวนี้เป็นเป็นพุทชาร์จเข้านะครับ Type C แล้วก็เอาพุทเป็น power bank นะครับ ได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ฐานนั้นเลย นี่อันนี้ใส่ตามขั้วเลยนะครับ ขั้วลบ อันนี้โต แบบขนาดนะครับ มันจะได้แอมเพิ่มนะครับ ส่วนโวลต์มันก็จะอยู่เท่าเดิมแล้วหลอดตัวนี้น่าจะกินที่ประมาณสามโวลต์นะครับ สามจุดเจ็ดโวลต์โอเคปิดฝาเรียบร้อย อ่ะมาดูต่อมาครับ อ่ะถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็น ไฟแสดงสถานะนะครับ สีแดงๆครับ เป็นคล้ายๆ เหมือนแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราเอาไปปั่นจักรยานนะครับ มันก็จะบอกเหมือนคล้ายๆไฟท้ายรถนะครับ แล้วก็จะมีสถานะแบตเตอรี่นะครับสี่ก้อน ตัวนี้เอ่อถ้าไม่เปิดปิดตัวนี้ก็จะไม่ดับนะครับ มาดูการทำงานของไฟฉายนะครับมีอยู่หลักๆเลยก็คือสามโหมดนะครับ ในการเปิดปิดนะครับโหมดแรกครับ ก็ เอ่อเป็นสว่างสุดนะครับ นี่ครับ สว่างสุดเลย นี่จะเป็นตารางครับ เดี๋ยวโฟกัสครับ โอ้โหกล้องจับภาพไม่ได้ เนื่องจาก <laughs> มันเป็นคลื่นครับ นี่ มานี้ครับ กดหนึ่งครั้งสว่างแรงกดครั้งที่สองก็จะ drop ลงมาแล้วก็กดครั้งที่สามจะเป็น เอส โอ เอส นะครับ พิบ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  ส่วนที่ก็ไม่ติดนะครับ ก็จะขึ้น แค่นี้ครับ อ่า เวลาที่เราเปิดไฟฉายครับตรงนี้ก็จะติดด้วยครับ เนี่ย สถานะแบตเตอรี่ก็ขึ้นด้วยครับ นี่ ประมาณนี้อ่าตัวนี้สามารถซูมได้ครับ นี่ ก็ถ้าซูมก็ดึงเข้าดึงออกได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยกับ เอ่อฉลามยิ้มตัวนี้ เค สามร้อย นะครับ ใช้หลอด พี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะครับ ตอนมืดนะครับว่ามันจะสว่างขนาดไหนครับ กับไฟฉายฉลามยิ้ม เค สามร้อย ครับ อ่ามาต่อกันนะครับมาดูนะครับมาดูแสงนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ โอ้ยตกใจ <laughs> พอดีมันมืดมากครับมัน มันไม่มีดาวไม่มีอะไรครับฝนตกแล้วก็ไม่มีพระจันทร์นะวันนี้ เราจะมาทดสอบแบบมืดๆเลยนะครับ ที่ทุ่งนา อ่ะสีแบตเตอรี่สีเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบหมดได้เลย เพื่อไม่เสียเวลา เลนซูมหมดเลยนะเอาเลนขยายครับ โอ้โห โอ้โหใหญ่มากครับนี่ครับ โอ้เสียงปลานี่ครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกนะ ผมต้องขออภัยด้วยพอดีมาถ่ายคนเดียวนะ อ่า มืดมากครับ อุ้ยแบตเตอรี่ นี่ครับอย่างนี้ดึงสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นตารางมานี้ต้นไม้ประมาณนี้ก็ ระยะหนึ่งร้อยเมตรก็จางๆครับ อันนี้ระยะ ห้าหกสิบเมตรนะครับชัดเจนครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกด โหมดที่สองครับ โหมดสอง drop มานิดเดียวนะครับแล้วก็โหมดที่สามก็พริบนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูโหมดแรกครับ นี่ครับโหมดตัวเนี้ยไอตัวกดซูมนะครับโอ้โหชัดดีมากครับ นี่ครับ ชัดดีมากเลย นี่ อืม ไปไหนกลางคืนไม่ต้องกลัวแล้วโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมมาทดสอบที่ทุ่งนาให้เพื่อนได้เห็นเลยครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ